สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวที่เอ่อน่าสะเทือนใจมากจริง ๆ นะคะ เรื่องการจากไปอย่างกระทันหันของดิโอโก โชตาค่ะ นักฟุตบอลของลิเวอร์พูลแล้วก็ทีมชาติโปรตุเกสด้วย
ครับ เป็นข่าวที่ช็อกวงการฟุตบอลทั่วโลกเลยทีเดียว
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยค่ะ ทั้งแถลงการณ์จากสโมสรลิเวอร์พูลเอง มี Sky News BBC Sport แล้วก็ Marca ด้วย ทุกสื่อรายงานตรงกันเรื่องอุบัติเหตุทางรถยนต์ที่เอ่อพรากชีวิตเขาแล้วก็น้องชายด้วยค่ะ
ใช่ครับ แหล่งข่าวพวกนี้ก็ให้รายละเอียดค่อนข้างชัดเจน ตั้งแต่ตัวอุบัติเหตุเอง ไปจนถึงเรื่องเอ่อเส้นทางอาชีพของเขา บริบทชีวิตส่วนตัวที่น่าเศร้า แล้วก็ปฏิกิริยาต่างๆ ที่ตามมาครับ
เราจะมาลองไล่เรียงดูนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างจากข้อมูลที่เรามีกันค่ะ
ครับ เริ่มจากรายละเอียดเหตุการณ์ก่อนเลยนะครับ
ค่ะ มันเป็นยังไงบ้างคะที่สเปนนี่คือ
คือตามรายงานที่ยืนยันแล้วจากตำรวจกวาเดียซิวิลของสเปนนะครับ อุบัติเหตุเนี่ยเกิดช่วงเช้ามืดวันพฤหัสที่ สาม กรกฎาคมเอ่อตามเวลาท้องถิ่นที่สเปนนะครับ
เช้ามืดเลยเหรอคะ
ครับ บนทางหลวง เอ ห้าสิบสอง ใกล้ๆเมืองพาลาซิอสเดซานาเบรียในจังหวัดซาโมรา คือรถแลมโบกินีที่โชต้านั่งมากับน้องชายอังเดรซิลวา
อ๋อ ไปด้วยกันสองคนพี่น้อง
ครับ โชต้าอายุ ยี่สิบแปด ส่วนน้องชาย ยี่สิบหก ปี ตอนนั้นเหมือนว่ากำลังพยายามจะแซง แล้วยางเกิดระเบิดขึ้นมา
โอ้โห ยางระเบิด
ครับทำให้รถเสียหลักเลยตกข้างทาง แล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ค่อนข้างรุนแรงครับเอ่อน่าเศร้าคือทั้งคู่เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุเลย
โห ฟังแล้วแบบมันกระทันหันมากจริง ๆ นะคะ ยางระเบิดนี่มันเป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้เลยจริง ๆ แล้วยิ่งยิ่งมารู้เรื่องส่วนตัวของเขาในช่วงเวลานั้นด้วย มันยิ่ง
ใช่ครับ อันนั้นเป็นประเด็นที่สะเทือนใจมากที่สุดอย่างหนึ่งเลยคือ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแค่ แค่ประมาณ สิบ หรือ สิบเอ็ด วันเองครับ หลังจากที่โชต้าเพิ่งแต่งงาน
ฮะสิบกว่าวันเองเหรอคะ
ครับ เพิ่งแต่งงานกับคุณยูลิส คาโดโซ แฟนสาวที่คบกันมานาน มีลูกด้วยกันแล้ว สาม คน งานแต่งเพิ่งจัดไปวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้เองครับ
โห เร็วมาก
ครับ และโพสต์สุดท้ายในโซเชียลมีเดียของเขา ก็เป็นภาพวันแต่งงานนั่นแหละครับ เขียนว่า Sí para siempre ภาษาสเปนแปลว่า ใช่ตลอดไป
โอ้ย ฟังแล้วเศร้าจังเลยค่ะ
การที่เอ่อโศกนาฏกรรมมันเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ควรจะมีความสุขที่สุดแบบนี้ มันอธิบายได้เลยครับว่าทำไมทุกคนถึงรู้สึกช็อกแล้วก็เสียใจกันมากขนาดนี้
จากจุดที่น่าจะมีความสุขมาก ๆ ในชีวิตส่วนตัวนะคะ มาเจอเรื่องแบบนี้แล้วถ้ามองในมุมอาชีพค้าแข้งล่ะคะ ช่วงนั้นเขาก็ถือว่ากำลังไปได้ดีมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ดีมาก ๆ ครับ คือเขากลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญของลิเวอร์พูลไปแล้ว ตั้งแต่ย้ายมาจากวูฟแฮมตันปี สองพันยี่สิบ
ค่ะ ปี สองพันยี่สิบ
ครับ สถิติการยิงประตูก็ดีเยี่ยมเลย แล้วก็เพิ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้ทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุดด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เพิ่งได้แชมป์ไป
ส่วนในทีมชาติโปรตุเกสก็ลงเล่นไปเกือบ ห้าสิบ นัดแล้ว ยิงไป สิบสี่ ประตู แล้วก็อยู่ในชุดที่ได้แชมป์ ยู อี เอฟ เอ Nations League ด้วย
อืม ไม่ใช่แค่เขาคนเดียวน้องชายที่ไปด้วยกันก็เป็นนักฟุตบอลเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ อังเดรซินวาก็เล่นฟุตบอลอาชีพ สังกัดสโมสรเพนาฟิล แล้วก็เคยเป็นนักเตะเยาวชนของ เอฟ ซี ปอร์โตด้วยครับ
อืม อืม ค่ะ นอกจากผลงานในสนามแล้วอะไรที่ทำให้คนรู้สึกผูกพันหรือว่าเอ่อเสียใจกับการจากไปของเขามากเป็นพิเศษคะ ดูเหมือนว่าปฏิกิริยามันจะกว้างขวางมาก
คือมันมีเรื่องภาพลักษณ์นอกสนามด้วยครับที่น่าสนใจ อย่างแถลงการณ์ของสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสเนี่ยเขาไม่ได้พูดถึงแค่ความเก่งในสนามนะ แต่ยกย่องว่าโชต้าเป็นบุคคลที่ไม่ธรรมดา เป็นคนที่คนอื่นเคารพ และก็มีความสุขที่ส่งต่อไปถึงผู้อื่นได้
อือหือ
นอกจากนั้นเขายังเป็นเหมือนภาพสะท้อนของนักกีฬายุคใหม่ด้วย คือเขามีความสนใจเรื่องอื่นนอกสนาม อย่าง e-sport เนี่ยเขาทุ่มเทมากนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่ที่เล่นเกมฟีฟ่าเก่งๆใช่ไหมคะ
เก่งมาก ๆ ครับ ถึงขั้นเคยเป็นมือวางอันดับหนึ่งของโลกในเกม FIFA ยี่สิบเอ็ด เลยนะ มีทีม e-sport ของตัวเองด้วย แล้วก็ชอบสตรีมเกมผ่าน Twitch เป็นประจำ
ค่ะ ค่ะ
มันทำให้เขามีอีกมิติหนึ่งที่แฟน ๆ รู้สึกว่าเข้าถึงง่าย เป็นมากกว่าแค่นักฟุตบอลเก่ง ๆ คนหนึ่งอะครับ
เข้าใจเลยค่ะ มันทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นจริง ๆ ว่าทำไมปฏิกิริยาถึงได้หลั่งไหลมาจากทุกทิศทางขนาดนี้ ทางสโมสรลิเวอร์พูลเองก็ออกแถลงการณ์ว่าเสียใจอย่างสุดซึ้งเลยใช่ไหมคะ
ครับ ใช้คำว่าเป็นการสูญเสียที่ไม่อาจจินตนาการได้เลย
ทางสหพันธ์ฟุตบอลโปรตุเกสก็แสดงความอาลัยอย่างมาก แล้วก็ยังมีบุคคลสำคัญทางการเมืองด้วยทั้งในอังกฤษแล้วก็โปรตุเกส องค์กรอย่าง เอฟ เอ หรือพรีเมียร์ลีกก็ร่วมแสดงความเสียใจหมดเลย
ใช่ครับ ความรู้สึกสูญเสียมันไปในทิศทางเดียวกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นสโมสรที่เขาเคยอยู่อย่างลิเวอร์พูล ปอร์โต หรือองค์กรต่างๆ หน่วยงานกำกับดูแล ไปจนถึงระดับผู้นำประเทศเลยครับ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าโจต้าได้รับการยอมรับนับถือมากแค่ไหน ทั้งในฐานะนักกีฬา และเอ่อในฐานะคนคนหนึ่ง
เป็นเรื่องน่าเศร้าและเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่จริง ๆ ค่ะสำหรับวงการฟุตบอล เสียนักเตะฝีเท้าดี อนาคตไกล แล้วก็ยังเป็นหัวหน้าครอบครัวที่เพิ่งเริ่มต้นชีวิตคู่ไปพร้อมกับน้องชายอีกคนหนึ่ง
ครับ มันเป็นโศกนาฏกรรมจริง ๆ แล้วเอ่อนอกจากความรู้สึกอะไรต่อการจากไปของนักกีฬาดาวรุ่งคนหนึ่งนะครับ เหตุการณ์นี้มันอาจจะทิ้งทิ้งแง่คิดบางอย่างไว้ให้เราได้เหมือนกัน
แง่คิดแบบไหนคะ
คือการที่ชีวิตคนเรามันมันดับลงได้แบบกระทันหันมาก ๆ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ทุกอย่างมันดูเหมือนจะกำลังดีกำลังสมบูรณ์พร้อม ทั้งเรื่องงานเรื่องความสุขส่วนตัวที่เพิ่งเริ่มต้น มันอาจจะทำให้เราเอ่อหันกลับมาตระหนักถึงความเปราะบางของชีวิตได้มากขึ้นมั้งครับ แล้วก็เห็นคุณค่าของทุกๆ ขณะที่เรายังมีโอกาสได้ใช้ชีวิตอยู่ ไม่รู้สินะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกัน